ปีที่แล้วนะครับมีสมาร์ทโฟนเปิดตัวกันมามากมายหลายร้อยรุ่นนะครับ แล้วก็แต่ละค่ายเนี่ยก็พยายามชูจุดเด่นของตัวเองนะครับว่าแต่ละซีรีส์แต่ละรุ่นนั้นมีจุดเด่นมีความแตกต่างยังไงบ้าง เพื่อช่วงชิงตลาดนะครับ ซึ่ง vivo ครับก็เป็นหนึ่งในค่ายที่มีการเติบโตน่าสนใจนะครับผมโดยเฉพาะในแต่รุ่นก็จะมีตัวท็อปนะครับที่ทำยอดขายดีมากๆ พร้อมกับฟังก์ชันฟีเจอร์ไฮไลท์ใหม่ๆนะครับวันนี้ทาง droidsans ก็จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับว่าตัวท็อปของ vivo ในปีที่แล้วนั้นมีอะไรกันบ้าง ถ้าพูดถึง vivo นะครับหลายคนจะนึกถึงตัวเครื่องที่ดีไซน์สวยงามนะครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องของซอฟต์แวร์กล้องที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการโฟกัสดวงตาหรือว่า ไอ เอ เอฟ นะครับที่ชูจุดเด่นนี้มาในหลายรุ่นเลย ซึ่งปีที่แล้วนะครับทาง vivo ก็มีการเปิดตัวนะครับสมาร์ทโฟนในกลุ่มทั้ง Y Series นะครับ V Series และก็ X แถมยังมีรุ่นพิเศษอย่างตัว T Series เน้นสเปค gaming ออกมาอีกต่างหากและเมื่อไม่นานมานี้ครับที่เพิ่งจะเปิดตัวและวางขายไปกับ iQOO คาดว่าในปีนี้ฝั่ง iQOO ก็จะมีสมาร์ทโฟนออกมากันหลายรุ่นแน่นอน แต่แล้วกลับมาเข้าเรื่องก่อนแล้วกันนะครับกับสมาร์ทโฟน vivo รุ่นไหนที่เป็นตัวท็อปขายดีในแต่ละซีรีส์กันนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกจาก Y Series ครับทายถูกกันหรือเปล่าว่าเป็นรุ่นไหน มันคือตัวนี้นะครับกับ vivo วาย สามสิบห้า กับสีตัวเครื่องที่เป็นไฮไลท์นะครับ Dawn Gold นะครับกับช่วงเวลาแสงที่เหมือนกับในฉากสตูของเราตอนนี้เลยแหมกำลังส้มๆเหลืองๆกำลังดีนะครับซึ่งนอกจากเรื่องของสีสันนะครับ vivo วาย สามสิบห้า เป็นรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวมาด้วยสเปคกับราคาน่าสนใจนะครับแม้จะเป็นมือถือ สี่จี ก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยสเปครอมแรมชิปเซ็ตและกล้องเนี่ยทำให้เป็นมือถือที่ครบเครื่องมากรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวราคาที่เปิดตัวมาครับเริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับได้สเปคเป็นชิป Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ หน้าจอขนาดใหญ่ Full เอช ดี Plus นะครับผมส่วนของ แรมได้ไปแปดกิกสามารถตีบวกเพิ่มได้อีกแปดกิกนะครับแล้วหน่วยความจำภายในก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ตัวเครื่องก็มีสีสันสวยงามนะครับส่วนของ Dawn Gold ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะครับมีความเงาเหลืองทองแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ Agate Black ครับที่เน้นความเรียบง่ายสีดำเข้มกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนชุดกล้องหลัง สาม ตัวเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องเสริมก็จะมีตัวของ macro กับตัว Depth Sensor อย่างละ สอง ล้านนะครับ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์กล้องครับในรุ่นนี้ก็จะมีการเน้นไปในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait นะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง เพราะว่ามีการเบลอฉากหลังได้ค่อนข้างดีนะครับ แถมยังมีการเสริมฟังก์ชันพวก Super Night ครับทำให้สามารถถ่ายภาพกลางคืนได้มีความสว่างมากขึ้นลูกเล่นในการถ่ายวิดีโอครับก็สามารถจะเลือกปรับใบหน้าเปิด Beauty ระหว่างถ่ายวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ยังมีพวก Portrait Style ให้เลือกใช้งานหลากหลายรูปแบบ ส่วนเรื่องของสเปคในการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ แรมมา แปด Extend RAM ตีบวกเพิ่มได้อีก แปด นะครับ ตัวชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ เอาจริงก็ถือว่าแรงเพียงพอสำหรับการเล่นเกมทั่วๆไปบน Android ได้สบายๆนะครับ เปิดกราฟิกต่างๆก็ไม่ใช่ปัญหาด้วย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับได้พรีเซนเตอร์อย่างโบกี้ไลออนมาช่วยเสริมด้วยนะครับทำให้ยอดขายนะครับพุ่งแซงหน้า Y Series ตัวอื่นๆนะครับซึ่งถ้าดูจากสเปคและก็ราคานะครับถือว่าตัวนี้คุ้มมากๆในตัวของ Y Series นะครับอ้อเกือบลืมไปด้วยก็คือยังมีตัวของระบบชาร์จไวด้วยนะครับเพราะว่าเจ้า วาย สามสิบห้า เนี่ยสามารถรับการชาร์จไวสูงสุดถึง สี่สิบสี่ วัตต์เลยนะครับกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แถมยังมีจุดขายในเรื่องของความทนทานนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่ผ่านมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ นะครับทนน้ำทนฝุ่นได้ประมาณนึงเลยทีเดียวและตัวลำโพงก็มีตัว booster นะครับให้เสียงที่ดังกว่าปกตินั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้า vivo วาย สามสิบห้า ถึงขายดีแล้วก็เป็นตัวท็อปของ Y Series ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ถัดมาก็คือ V Series นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะจำได้นะครับว่าปีที่แล้วมีการเปิดตัว V Series กันกี่รุ่นอ่ามี วี ยี่สิบสาม ก็ วี ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่รุ่นที่มาทีหลังนะครับแต่ว่ากลายเป็น วี ยี่สิบสาม ห้าจี นี่แหละที่ครองใจแฟนๆของทาง vivo นะครับทำยอดขายได้ดีมากๆถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับก็จะเห็นว่าทีเซอร์แรกที่เขาโชว์ก็คือตัวของฝาหลัง Sunshine Gold นะครับสีทองเหลืองอร่ามเนี่ยแต่ถ้าเกิดไปโดนแสงอาทิตย์หรือว่าโดนแสง ยู วี นะครับมันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบเลยนะครับจากสีทองเมื่อโดนแสงแดดแล้วก็กลายเป็นสีเขียวเหมือนปีกแมลงทับนั่นเพราะมีการใช้ตัวของสารฟลูออไรด์ เอ จี นะครับในการเก็บแสงแล้วก็เปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนเฉดของตัวเครื่องไปนั่นเองแถมกล้องหน้ายังเป็นแบบ Dual Camera นะครับตัวเซ็นเซอร์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเป็นกล้องเซลฟี่ที่มาพร้อมกับระบบ auto focus นะครับและก็อีกกล้องหนึ่งสำหรับเก็บภาพมุมกว้างครับเป็นกล้องเซลฟี่ super wide ความกว้างถึง หนึ่งร้อยห้า องศา และก็เอาใจสายเซลฟี่นะครับในการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับโดย Dual Spotlight ครับมีไฟ แอล อี ดี อยู่ที่ด้านบนของตัวเครื่องครับถึงสองดวงเรียกว่าส่องมานี่หน้าสว่างแน่นอนแต่ไม่ต้องกลัวว่าส่องแล้วแสงจะดูแข็งเกินไปนะครับเพราะว่าเจ้า Dual Spotlight เนี่ยยังสามารถปรับโทนหรืออุณหภูมิของแสงได้ด้วยและก็แน่นอนครับสำหรับจุดเด่น อาร์ เอ เอฟ นะครับการโฟกัสดวงตาทำให้ทุกช็อตในการเซลฟี่หรือการถ่ายภาพบุคคลนะครับคือล็อกหน้าล็อกโฟกัสเข้าตาเพราะฉะนั้นหน้าชัดแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าถ่ายออกมาแล้วหน้าจะเบลอ ส่วนชุดกล้องหลังก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับกับ Triple Camera ตัวกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Auto Focus นะครับตัวกล้อง Ultra Wide แปด ล้าน แล้วกล้อง Macro สอง ล้านพิกเซลนะครับฟังก์ชันฟีเจอร์ในการถ่ายภาพ Portrait นะครับจัดได้เต็มเหมือนกันทั้งกล้องหน้าและหลังนะครับแล้วก็ยังมีการพัฒนาครับในส่วนของโหมด Super Night นะครับเพื่อให้ถ่ายภาพกลางคืนได้สว่างและก็สวยมากขึ้นมาพร้อมกับสเปคครับหน้าจอขนาด หกจุดห้าห้า นิ้วเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับสีสันสวยงามชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ นะครับ แรม สิบสอง รอม สองห้าหก ครับเรียกว่าจัดเต็มทั้งเรื่องของชิปและก็หน่วยความจำกันเลยส่วนแบตเตอรี่นะครับความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์นะครับราคาที่เปิดมาตอนนั้นคือ หนึ่งหมื่นเเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เรียกว่าเป็นมือถือ ห้าจี สายเซลฟี่ที่ตอบโจทย์มากๆครับ ทั้งกล้องหน้าความละเอียดสูง มีกล้อง ultra wide และกล้องหลังก็ความละเอียดสูงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรุ่นท็อปนะครับ อย่าง vivo X Series เอ็กซ์ แปดสิบ กับ เอ็กซ์ แปดสิบ Pro ห้าจี นะครับ งานนี้บอกเลยไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าหลังจากที่ vivo ได้ร่วมงานกับทาง Zeiss Optics นะครับ ในการพัฒนาตัวของซอฟต์แวร์กล้อง ให้สามารถถ่ายภาพได้เก็บรายละเอียดเรื่องของสีความคมชัด และก็ detail ได้ดีขึ้นนะครับ จนทำให้หลายๆคนนะครับแอบว้าวกับกล้องของ vivo X Series กันไปเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อตอน เอ็กซ์ เจ็ดสิบ สานต่อมาถึงตัว เอ็กซ์ แปดสิบ ในรอบนี้นะครับ แต่ก็มีความแตกต่างใน สอง รุ่นอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยเปิดราคามาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น Pro นะครับเปิดตัวมาที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ซึ่งความแตกต่างถึง หนึ่งหมื่น บาทครับสำหรับหลายๆคนที่ตอนแรกเล็งจะเอาตัว Pro ไว้ก่อนนะครับ พอคิดไปคิดมาแล้วเอ๊ะต้องใช้กล้องซูมหรือเปล่าไม่ต้องซูมก็ได้ไหมก็ขยับมาเล่นเป็น เอ็กซ์ แปดสิบ กันแทนเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างน้องที่ออฟฟิศผมนะครับ ก็จัดตัว vivo เอ็กซ์ แปดสิบ มานะครับ รุ่นนี้ก็ได้ชิปเป็น Dimensity เก้าพัน ซึ่งเรื่องความเร็วแรงเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจาก Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มากเท่าไหร่นะครับ มีแรมมาให้ สิบสอง กิกะไบต์ ส่วนของหน่วยความจำนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นจอ Super AMOLED นะครับ แล้วก็ refresh อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์คือสเปคตัวเครื่องแล้วก็ดีไซน์ของมันเนี่ย มันก็คือ flagship เลยนี่แหละนะครับ แล้วก็ชุดกล้องหลัง สาม ตัวที่มี Zeiss Optics นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้าน กล้อง telephoto หรือว่า Portrait สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ และกล้องหน้าเซลฟี่ครับก็ความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลด้วยครับส่วนในรุ่น Pro นะครับ ถ้าเกิดเทียบกันจุดต่อจุดนะครับ ก็จะมีหน้าจอขนาดเท่ากันนะครับ แต่ว่าความละเอียดเพิ่มขึ้นไปสูงสุดที่ ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เช่นเดียวกัน แต่ว่าชิปเซ็ตก็จะมีการปรับไปใช้ฝั่ง Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ แต่ว่าชุดกล้องหลังครับ อันนี้คืออัปเกรดจากรุ่นปกติพอสมควรนะครับ เพราะว่าในรุ่น เอ็กซ์ แปดสิบ Pro เนี่ยจะได้ตัวชิป จี เอ็น วี นะครับผมที่เก็บความสว่างได้มากขึ้น เป็นตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide สี่สิบแปด ล้าน ตัว Portrait สิบสอง ล้าน แล้วก็มีระยะที่เป็น Periscope นะครับ ซูมไกลอีก แปด ล้านพิกเซล ซึ่งการร่วมมือกับทาง Zeiss นะครับผมทำให้กล้องของ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับจะมีพวกฟีเจอร์ในการถ่ายภาพ Portrait นะครับแล้วก็เลือก bokeh ได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Zeiss Biotar นะครับแล้วก็อีกหลากหลายนะครับที่สามารถจะปรับเปลี่ยน bokeh ฉากหลัง เพื่อให้เราสามารถเลือกใช้งานได้ตามที่ต้องการนะครับที่สำคัญก็คือตัวซอฟต์แวร์กล้องในฝั่งวิดีโอนะครับของตัว เอ็กซ์ แปดสิบ Series เนี่ยก็โอ้โหตอบโจทย์เยอะมากครับโดยเฉพาะเรื่องของการกันสั่นนะครับระบบ โอ ไอ เอส เนี่ยดีขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นมากในงานวิดีโอจากฝั่ง vivo นะครับมีทั้งพวกโหมดวิดีโอแบบกันสั่น แล้วก็ยังสามารถจะล็อกนะครับมุมมองในการถ่ายได้หมายว่าตัวเครื่องจะเอียงแค่ไหนนะครับก็มีส่วนของการคุมให้วิดีโอนั้นอยู่ในระนาบปกติเหมือนเดิมจากตอนที่เราถือตัวเครื่องไหนจะฟีเจอร์ในโหมดกลางคืนต่างๆนะครับแล้วก็ใครที่ชอบเจอปัญหาว่าถ่ายกลางคืนแล้วมันชอบมีเป็น ghost เป็นเงาของพวกแสงไฟหลอดไฟนะครับหรือว่าเป็นเส้นพาดเข้ามา ตัวชุดเลนส์ของ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ Series นะครับเขามีการเคลือบนะครับเป็น Zeiss T-Star Coating นะครับช่วยลดในเรื่องของพวกเงาหลอกๆ หรือว่าการกระจายตัวของแสงครับทำให้การถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับไม่มีพวกแสง flare จากดวงไฟมารบกวน อีกจุดที่แตกต่างกันนะครับก็คือตัวของแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็น เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ย สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ แปดสิบ Pro อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับทั้งคู่จะมาพร้อมกับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์เหมือนกัน นั่นก็เลยทำให้แฟนๆของ vivo นะครับสามารถตัดสินใจแล้วก็มีตัวเลือกในการซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปได้มากขึ้น เพราะถ้าเกิดต้องการจะเน้นสเปคกับถ่ายรูปธรรมดาทั่วไปนะครับคุณก็สามารถจะหยิบเอา vivo เอ็กซ์ แปดสิบ ห้า จี ได้นะครับที่ราคาประหยัดกว่าคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายที่เล่นกล้องจริงจัง ต้องการจะซูมไกล ต้องการงานวิดีโอที่ดีขึ้น ก็สามารถจะไปจับตัวท็อปสุดอย่าง vivo เอ็กซ์ แปดสิบ Pro ได้นะครับที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ จะเห็นนะครับว่าในปีที่ผ่านมาทาง vivo มีการพัฒนาทั้งเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ Funtouch โอ เอส ฟังก์ชันฟีเจอร์ในการใช้งานพวกโหมดกล้องโหมด Beauty ต่างๆ แล้วก็โหมดเสริมในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับให้มีความคมชัดสวยงามสีสันดีขึ้น อย่างในรุ่นท็อปก็จะมีการหยิบเอาตัวชิปเซตประมวลผลภาพที่พัฒนาเองเนี่ยมาใช้งานด้วยนะครับแถมการร่วมมือกับทาง Zeiss Optics นะครับก็ช่วยให้เรื่องของการถ่ายภาพของ vivo นั้นดีขึ้นมาอย่างน่าตกใจเลยทีเดียว จากการพัฒนาในช่วงที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าในปีนี้เนี่ยแฟนๆ vivo น่าจะรอกันได้เลยนะครับ จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ต่อยอดจากเดิมให้เราสามารถสนุกกับสมาร์ทโฟนจาก vivo ได้มากกว่าเดิมแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับแฟนๆของ vivo ครับมาช่วยกันแสดงคอมเมนต์แสดงความเห็นกันนะครับว่าคุณชอบรุ่นไหนคุณจัดรุ่นไหนไปในปีที่แล้วบ้าง และมาปีนี้เนี่ยเล็งตัวไหนกันเอาไว้อยู่นะครับผมวันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงาน ดรอยแซนนะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องได้นะครับ สวัสดีครับ